วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงเขียวหวานกันค่ะ แกงเขียวหวานเกิดขึ้นได้อย่างไร สมัยโบราณเนี่ยจะเป็นแกงที่ไม่ใส่กะทินะคะ หรืออย่างประเภทแกงเลียง แกงป่า แกงน้ำใสนะคะ หลังๆจากนั้นก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการใช้แกงที่ใส่กะทิขึ้นมา เราใช้พริกสีเขียวในการทำเครื่องแกงนะคะ แล้วมันก็เลยออกมาเป็นสีเขียวเลยเรียกว่าแกงเขียวหวาน ความหวานมาจากไหน มาจากกะทิค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ตำพริกไทยก่อน ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูดค่ะ กระเทียมใช้กระเทียมไทยนะคะ หอมแดงหัวเล็ก ตอนนี้เครื่องแกงเราละเอียดแล้วนะคะ เริ่มจากการทำหัวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ พอกะทิเริ่มแตกมันนะคะ เราก็ใส่เครื่องแกงค่ะ เราต้องผัดเครื่องแกงให้สุก ขั้นตอนนี้อย่าให้ไหม้นะคะ ถ้าไหม้สีน้ำแกงเราจะเปลี่ยนทันที พอแห้งเราก็เริ่มเติมหัวกะทินะคะ เห็นไหมคะว่าจะเห็นน้ำมันออกสีเขียวออกมาแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะใส่ไก่ลงไป ช่วงระหว่างที่ใส่ไก่นะคะ ให้ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปด้วยค่ะ ใส่หางกะทิค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลาอย่าลืมนะคะ ต้องใส่ตอนเดือดค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เราต้องใส่ให้จมน้ำนะคะ ถ้าไม่จมน้ำ เราใช้วิธีการกดลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมะเขือเราออกมาสีจะเขียวสวยเลยนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ช่วยให้สีสันสวยงาม ใส่ใบโหระพานะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานแบบดั้งเดิม เพียงแต่ว่าปรับขึ้นมาก็คือมีมะเขือเปราะเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วการแกงกับกะทิสดก็จะอร่อยมาก เห็นไหมคะว่าแกงเขียวหวานเนี่ยทำไม่ยากเลย เรามาเรียนแกงเขียวหวานกันค่ะ